สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาอีกครั้งในรายการ RoV Breakdown กับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีในรายการ Arena of Valor International Championship 2021 ที่เรียกได้ว่าการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนั้นเต็มไปด้วยความลุ้นระทึกในทุกๆแมตช์และเล่นกันไปเต็มซีรีส์ถึง 7 เกมด้วยกัน และในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงเกมที่ 7 ในเรื่องของการเคาน์เตอร์แผนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตรวมถึงช่วงเวลาในการตัดสินใจเล่น teamfight ที่ถูกต้อง และทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ในรายการนานาชาตินี้ไปได้ มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ในเกมนี้ทาง V Gaming เรียกได้ว่ากลับมาในทางที่ตัวเองถนัด โดยใช้การเล่นบุกแบบเต็มกำลัง หลังจากที่มีโอกาสปิดซีรีส์นี้ในเกมที่ 5 แต่ทำไม่สำเร็จ โดยการรับนั้นลงทุนไปกับการเล่นขึงแม่น้ำและเล่นถมซัดกระหน่ำไปที่เลน phase ตั้งแต่ต้นเกม โดยใช้ตัวละครอย่างเอลสูและริกเตอร์เป็นตัวนำทัพในการบุก และใช้ fighter จำนวนมากที่ต้องชิงความได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมเพื่อไหลไปสู่การปิดเกม ซึ่งทางบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตได้เลือกที่จะใช้ comp ที่รับแรงกระแทกในการบุก โดยเน้นไปที่ตัวละคร wave clear ระยะปลอดภัย และกดดัน fighter ได้หนักหน่วงอย่างคลิกซี่และคาเฟนี่ และที่คุ้มค่าที่สุดเลยคือเพน่าที่นอกจากจะทำให้เอลสูลดทอนพลังในการกดดันลง ยังทำให้เหล่า fighter ปิด damage ได้ยากด้วย skill Nature Rally ในการสร้าง barrier ซับ damage จำนวนมหาศาล ด้วยแผนที่ V Gaming ใช้ fighter จำนวนมากทำให้เวลา fight นั้นจะต้องใช้เวลานานในการทำ damage และบุรีรัมย์อีสปอร์ตปิดมาด้วยตัวละครที่ต่อกรกับ fighter ด้วยกันเองได้ดีมากอย่างร็อกซี่และเวเลส ที่เรียกว่าถ้ามี item แล้ว fighter ทั้งหลายก็ไม่ค่อยอยากยุ่งกับ 2 ตัวนี้เท่าไหร่ เพราะปิด damage ได้ยากแถมโดนสวนได้ง่ายอีกด้วย V Gaming ตัดสินใจในการบุกป่าในช่วงต้นเกม เพราะเป็นช่วงที่บุรีรัมย์อีสปอร์ตนั้นกันป่าได้ยากเพราะ damage ยังน้อย และนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากที่ตัดสินใจไม่ไปกัน red buff ของตัวเอง เพราะถ้าต้นเกมเสียทั้ง buff และสกอร์ นั่นหมายความว่ากลไกการ snowball ของ V Gaming จะมาไวยิ่งกว่าเก่า จึงเลือกที่จะไม่เสี่ยงเลย และให้ First One ที่เล่นเวเรสนั้นแบกรับความกดดันในช่วงต้นเกมไปก่อน แต่ก็ยังดีที่เวเรสเป็นฮีโร่ที่ไม่มีเงินก็มีบทบาทที่จะเล่นไปกับทีมได้บ้าง และหวังรอในช่วงท้ายเกมที่จะเฉิดฉาย โดยถึงแม้ว่าป่าของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตนั้นจะโดน invade อย่างหนัก แต่สิ่งที่ V Gaming ไม่ได้ไปเลยคือ tower เพราะพลังในการเคลียร์ creep ในระยะปลอดภัยของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตจนเข้ามาสู่ในช่วง 5 นาทีที่ V Gaming จะต้องตัดสินใจบุกเข้าเลนบน วางแผนที่จะปิดหลังเพื่อเอาป้อมให้ได้ ใน play นี้บุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตสั่งการได้ดีจากคลิกซี่ของนุนุที่ใช้ skill เช็คพุ่มตรง red buff และรู้ว่า V Gaming ไหลเข้ามาจะปิดหลัง จึงสั่งให้คาเฟนี่ที่เล่นโดย Default Sen ถอยลึกมาหลังป้อมให้ไวที่สุด และส่งให้เพน่าที่เล่นโดย KSSA นั้นประวิงเวลาไว้ให้นานที่สุด แน่นอนว่า V Gaming เห็นดังนั้น จึงพยายามยัดทุกอย่างใส่เพน่าแต่ตอนนั้นเอง KSSA พร้อมแล้วในการรอรับด้วย item support อย่าง Barrier ไว้เพื่อรอรับ damage รวมถึงคลิกซี่และคาเฟนี่ที่ยื้อเวลารอจนกว่าล็อกซี่และเวเลสจะเดินมาเติม และได้จับเอลสูที่เล่นโดยฮองเจเดที่กลับช้าสุดเพราะเสียเวลา snipe ไปหนึ่งครั้ง ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะได้เพียงตัวเดียว แต่สิ่งที่บุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตได้มาเต็มๆคือการยื้อเวลาไปสู่ในช่วง late game มาถึงช่วงกลางเกมที่วัดเรื่องระเบียบในการทำ wave creep และการเคลื่อนพลของทั้งสองทีม ต่างฝ่ายต่างโดนจับไปจับมา ไม่ว่าจะเป็น V Gaming ที่พยายามหาทำกับตัวแยกดันอย่าง Roxy แต่ก็ไม่ง่ายเพราะโอฟลายตายยากและ damage ของ V Gaming เริ่มปิดไม่ลง หรือเวเรสของ First One ที่โดนรุมสกรัมจากการโผล่ทำ wave ลึก ทาง Buriram United Esports ยังคงเน้นเล่นแบบอยู่ในระยะปลอดภัย ถึงแม้ว่าจะโดนคุม objective ภายใน map โดย V Gaming ซึ่งแน่นอน V Gaming จะต้องรีบทำให้มากที่สุดในขณะที่ได้เปรียบอยู่ จึงพยายามบังคับ team fight ใส่บุรีรัมย์ Esports แต่ก็มักจะดิ้นไปได้หลายครั้งด้วยพลังในการ heal barrier และความหนา และในจุดๆนี้ต้องชื่นชมพลังใจที่เย็นเยือกถึงแม้ว่าจะเสีย objective ไปบ้าง แต่พวกเขาอ่านเกมรอไว้แล้วว่าในช่วง late game นั้น ฝั่งตรงข้ามนั้นจ่าย damage ปิดพวกเขาได้ยากกว่าอย่างแน่นอน และไปวัดในช็อตที่สำคัญอย่าง God Slayer ในเหตุการณ์หน้า God Slayer นั้น ทางบุรีรัมย์อีสปอร์ตแบ่งคนออกเป็น 3 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกคือ Roxy Pena และ Cafini ที่รับจังหวะแรกที่เข้าโดย Lipo Richter และ Iggy ของ V Gaming ตำแหน่งต่อมาคือ Krixi ของนุนุที่รออยู่ด้านขวา และเมื่อเจอเรียวมะของเบิร์ด LB จึงได้ใช้ Nature Wrath เพื่อขัดจังหวะไม่ให้ไปเซตต่อจากทีม และในตำแหน่งต่อมาคือเรเนสของ First One ที่เห็นจังหวะถอยของฝั่งตรงข้ามก็เข้ามาประชิดตัวเอลสูแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ตำแหน่งการยืนของ V Gaming โดนกดดันอย่างหนักและกระจายตัวออก ถึงแม้ V Gaming จะไม่มีใครเสียสกอร์ แต่บุรีรัมย์อีสปอร์ตก็ทำการสวมรอย God Slayer ที่เปิดไว้จาก V Gaming ได้สำเร็จ
ตัวมาแต่เขาจะฝืนเหมือนกันครับจังหวะนี้เอาแล้วกวงไห่กด
ว่าไงว่าไงว่าไง
Conqueror ครับแล้วไปเช็คพุ่มด้านซ้ายมือแล้วเขารอจะยิงรอจะยิงยิงปั๊บครับ skill ก็ใส่โอ้ยดีฟอกได้แล้ว
สวย เอ อมา
มาแล้วก๊อต
หลังจากที่ God Slayer เริ่มดัน ทางบุรีรัมย์เจ็ด eSport ก็ตัดสินใจ all in กับการบุกครั้งสำคัญนี้ โดยกำลังสำคัญคือกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งอย่าง Roxy ของ Overfly เดินกดดันใส่ พร้อมกับคาเฟนี่ของดิฟเฟอร์เซนที่รูดบ้านแบบรูดปลื้ดรูดปลื้ดโดยใน play นี้ V Gaming เล่นลำบากมากเพราะต้องระวังจังหวะการเปิดของ Roxy โดยจุดสำคัญของ play นี้เลยคือคริกซี่ของนุนุที่ตาไวเพราะสังเกตว่ามาริสเดินเข้ามาลึก จึงทำให้ flicker เข้าไปเดเทอร์รัสต่อด้วยมิสชีฟจนตายทันที และต้องชมเพื่อนร่วมทีมด้วยที่มารับนุนุได้อย่างรวดเร็ว ทีเด็ดอีกอย่างเลยคือร็อกซี่ที่ไปจับเรียมะมาให้คาเฟนี่ได้สอย และเพื่อนๆในทีมทำพื้นที่ให้ยิงได้อย่างเต็มที่ และปิดสกอร์ comeback ไปอย่างสวยงามครับ
ได้เอาไปไปแน่นอนแล้วแน่นอนแล้วไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไปไป ไป ไปเลยได้แล้ว มาแล้ว ใครจะมาก็มาไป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 
ยิงบัตและ AIC 2021ได้กับทีมบุรีรัมย์
การ comeback ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเป็นหนึ่งในข้อพิสูจน์ที่ทำให้เราได้เห็นแล้วว่า ท้ายที่สุดมักมีความสำเร็จรออยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ขอแค่เรายังเชื่อมั่นและพยายามต่อไป กระผมซันวอลชาแคสเตอร์และทีมงานไก่หน้า RoV ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้า สวัสดีครับ